8番出口ไม่ใช่ราเมงนะ Exit แปดต่างหากล่ะ เกมญี่ปุ่นที่สร้างปรากฏการณ์เกมหาสิ่งผิดปกติ fever ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งเกมนี้คอนเซปต์ฟังดูง่ายมาก ๆ เลยคือ ต้องออกจากทางเดินรถไฟใต้ดินให้ได้ โดยการหากเจอสิ่งผิดปกติให้เดินกลับหลัง ถ้าไม่เจอเดินผ่านเลย แล้วจะหาทางออกได้เอง แต่สิ่งผิดปกติบางทีมันก็เล็กมาก ๆ อย่างเช่นลูกบิดนี่ ปกติมันต้องอยู่ด้านข้าง ไม่ใช่ตรงกลางอย่างนี้ แล้ว Exit แปด เกิดขึ้นได้อย่างไรโคตาเกะ Create ผู้พัฒนาเกมนี้อยากจะทำเกมสั้นๆ สร้างง่ายๆ ในคอนเซปต์ทางเดินรถไฟใต้ดินที่ loop เดินวนกลับมาที่เดิม เพราะชอบ feel ของทางเดินนี้ ซึ่งมีอยู่จริงที่สถานีคิโยซึมิชิราคาวะเอกิซึ่งมีคอนเซปต์ใหญ่ๆ อยู่ สอง คอนเซปต์เลยคือ หาสิ่งผิดปกติหรือ Anomaly ซึ่งเขาได้ไอเดียมาจากเกม I'm on Observation Duty ซึ่งเกมนี้คือการรวมคอนเซปต์ที่เพิ่งได้กล่าวมากับเกมสยองขวัญเข้าด้วยกัน ซึ่งมันเข้ากันได้ดีมากๆเลยครับ ลองไปเล่นกันดู แล้วจะตกใจกับสิ่งที่ได้เห็น ส่วนอีกอันเลยคือ loop การวนกลับมาที่เดิมนั่นเองครับ ซึ่งมีเกมสยองขวัญใช้เยอะมากๆ และที่ได้แรงบันดาลใจหลักๆเลยคือ พี ที ไม่แปลกครับ เกม พี ที โคลนเต็มบ้านเต็มเมืองทั้งดีและไม่ดี พอเอา loop บวกกับการหาสิ่งผิดปกติวงเล็บไม่อยากทำเหมือนกับเกม I'm on Observation Duty ที่ต้องใช้กล้องวงจรปิดในการหาสิ่งแปลกปลอม ก็จะเท่ากับ ฮาจิบังเดงกุจิ Exit แปด นั่นเองครับ ใช้ตาของคุณหาสิ่งที่ผิดปกติ แล้วตัดสินใจว่าจะเดินหน้าหรือกลับหลังนั้นขึ้นอยู่กับคุณครับ ลองไปเล่นกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์และ Follow ให้พวกเราด้วยนะครับ